สวัสดีครับจีโอชื่อจีโอครับ วันนี้จีโอเป็นมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ตอนนี้จีโออยู่ที่เมืองโบราณครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ แล้ว ข้างซ้ายของโอเนี่ย คือท้องพระโรงกรุงธนบุรีครับ มีเอาไว้เป็นที่ประทับของพระเจ้าตากสินครับ แล้วก็เป็นที่ว่าราชการด้วยครับ ตอนนี้จีโอก็อยู่ใน ท้องพระโรงแล้วครับ ทั้งหมดเนี่ยกว้างๆเนี่ยคือท้องพระโรงเอาไว้สำหรับคนที่มาทำงานกับพระเจ้าตากสินก็จะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี้เลยครับ แล้ว พระเจ้าตากสินเนี่ยตรงนี้ก็ ชื่อว่าสีหบัญชรตรงนี้นะครับ เป็นที่ทำงานของพระเจ้าตากสินครับ พระเจ้าตากสินก็จะทำงานอยู่ตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ศิลปะจีนครับ ดูง่ายๆจากบัวครับ เพราะจีนจะนิยมบัวครับ แล้วทำไมเป็นจีนก็เพราะว่า พ่อของพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นคนจีนครับ แล้วแม่ก็เป็นคนไทยครับ แล้วก็เกิดที่ประเทศไทยครับ แล้วทำไมพระเจ้าตากสินชื่อพระเจ้าตากสินครับ เพราะว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยเคยปกครองเมืองตากมาก่อนครับ แล้วก็มีชื่อจีนว่าสินครับ แล้วก็เอามารวมกันก็เลยกลายเป็นพระเจ้าตากสินครับ แล้วมองข้างล่างอันนี้ก็จะเป็น พญาครุฑเนี่ยครับ แล้วก็เป็นพญานาคลอยลงมาตรงนี้ครับ ขาเหยียบหัวแขนจับหางอยู่ครับ เป็นสองตัวเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เลยเรียกว่าพญาครุฑยุดนาคครับ ทั้งหมดนี้ครับ อันนี้ก็ออกแบบเป็นทรงเหมือน พญาครุฑกำลังสู้กับนาคแล้วก็ยกสีหบัญชรอยู่ครับ แล้วอาคารนี้เนี่ยก็ดีไซน์มาเป็นแบบ ตีมุกครับ ตีมุกเป็นแบบนี้ครับ แล้วตีเนี่ยก็คือสามแบบนี้ครับ แล้วก็ มุกเนี่ยก็คือห้องครับ ก็คือมีห้องนี้แล้วก็ห้อง นี้แล้วก็ห้องนี้ครับ ไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในที่ประทับของพระเจ้าตากสินแล้วนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยก็จะเป็น ห้องนอนพระเจ้าตากสินครับ แต่ว่าสันนิษฐานว่าอยู่ข้างซ้ายนะครับ จริงๆอาจจะอยู่ข้างขวาก็ได้ครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเตียงพระเจ้าตากสินครับ เป็นเตียงจำลองขึ้นมาครับ และนี้ก็เป็นรูปพระเจ้าตากสินครับ นี่ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังเต็มทั้งหมดนี่เลยครับทุกกำแพงเลยครับ แล้วก็ส่วนด้านข้างนอกด้านนี้นะครับ ข้างขวาเนี่ยก็จะเป็นการสูญเสียอยุธยาครับ เห็นไหมไฟไหม้เต็มเลยเผาพระด้วยจะได้ไม่มีกำลังใจสู้ต่อครับ เต็มเลยครับ นี่ก็เผาอยู่ครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการกอบกู้กรุงศรีอยุธยาครับ อยู่ที่ใกล้โพสามต้นครับนั่นโพสามต้นอยู่นั่นครับ จนไปจบที่การก่อตั้งกรุงธนบุรีครับ เป็นยังไงกันบ้างเพื่อนๆสนุกไหมครับ ที่นี่คือเมืองโบราณครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย